ปัจจุบันมีแอปตัดต่อมากมายบนมือถือที่เหมาะกับการตัดคลิปลง TikTok ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำ ห้า แอปที่น่าสนใจกันครับ โดยจะมี CapCut InShot KineMaster Vita และ วี เอ็น ครับ ซึ่งแต่ละแอปก็จะมีลูกเล่นที่เหมือนกันและแตกต่างกันออกไป ผมเลยจะมาสรุปข้อดีของแอปทั้งหมดนี้ให้ฟังกันครับ แอปแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ CapCut ซึ่งเป็นแอปที่นิยมและเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดจากยอดดาวน์โหลด ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดครับ และสิ่งสำคัญที่ทำให้ CapCut เป็นที่นิยมที่สุดเลยก็คือ สามารถเชื่อมต่อกับ TikTok ได้โดยตรง ซึ่งเป็นแอปเดียวที่ทำได้ เนื่องจาก CapCut ถูกพัฒนาโดย TikTok นั่นเอง โดยจะสามารถนำเสียงเพลงใน TikTok มาใช้ใน CapCut ได้ และอัปโหลดลง TikTok ได้เลย นอกจากนี้ CapCut ยังมีฟีเจอร์พื้นฐานที่ใช้ในการตัดต่อครบครัน และยังมีฟีเจอร์อื่นๆ เช่น สติกเกอร์ เทมเพลต การทำซับอัตโนมัติ และสิ่งที่หลายคนชอบใช้สำหรับ CapCut เลยก็คือ โหมด Retouch ซึ่งจะช่วยปรับหน้าเนียน ผิวขาว ผอม ได้หมดเลยครับ หลายๆ คนน่าจะติดใจฟีเจอร์นี้แน่นอน แอปที่สองนะครับ InShot เหมาะกับมือใหม่ที่เริ่มตัดต่อผ่านโทรศัพท์ คัดชนง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน ถ้าเป็นมือใหม่หัดตัดต่อ แนะนำแอปนี้เลยครับ สำหรับแอปที่สามนะครับ ก็คือ Vita Vita เนี่ยจะคล้ายๆกับ CapCut เลย โดยมีฟีเจอร์ต่างๆ ใช้งานง่าย และมี เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยในการตัดต่อ โดยเป็นฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Text to Speech เป็นการอ่านออกเสียงให้เราตามสำเนียงภาษาต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพิมพ์คำว่า I love you เราจะสามารถเลือกให้ เอ ไอ อ่านออกเสียงได้ ห้า สัญชาติ ซึ่งตอนนี้จะมีแค่ ห้า สัญชาติให้เราเลือกครับ มีทั้งอังกฤษ
I love you.
สเปน
I love you.
เกาหลี
I love you.
ญี่ปุ่น
I love you.
และก็จีนครับผม
I love you.
และ เอ ไอ ยังสามารถแปลงคลิปวิดีโอของเราให้เป็นภาพการ์ตูนหรือแนวอื่นๆได้อีกด้วย KineMaster เป็นแอปตัดต่อจากประเทศเกาหลี ซึ่งจุดเด่นก็คือสามารถทำปกคลิปในแอปได้เลย และมีพื้นที่ในการตัดต่อเยอะ เนื่องจากในการตัดต่อของแอปเนี่ยต้องทำเป็นแนวนอนเท่านั้น และทาง KineMaster นะครับ ได้บอกไว้ว่าเราสามารถใช้เพลงและเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยฟรี โดยไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับ และแอปสุดท้ายนะครับก็คือแอป วี เอ็น หรือ Rock Now จุดเด่นก็คือมี Layer Timeline ที่แบ่งสัดส่วนได้ชัดเจน ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น มีลูกเล่นต่างๆ ที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่ติดลายน้ำ และสามารถ Export ได้ในระดับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ครับ นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งค่า bitrate ได้อีกด้วย สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ